สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ ในวันนี้นะครับเช้านี้ผมก็เพิ่งจะกลับมาจากการออกไปวิ่งนะครับวิ่งได้ประมาณสี่กิโลกว่าๆนะครับเอาแค่เบาๆนะครับก่อนหน้านี้ก็นำนักเรียนไปแข่งนะกีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนของจังหวัดภูเก็ตซึ่งเพิ่งเริ่มส่งนะครับครูสายฟ้าเพิ่งได้ย้ายไปบรรจุได้ปีหนึ่งก็อยากจะเริ่มส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็รู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆครับกับการ แข่งขันกีฬาแต่ว่าครูพละกับกีฬาเนี่ยมันต้องไปด้วยกันครับมันจะแยกกันไม่ได้นะครับอ่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการสอนเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการสอบบรรจุข้าราชการครูรอบทั่วไปไปใช่ไหมครับซึ่งหลายคนก็ผ่านการคัดเลือกซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเพื่อนของผมด้วยนะที่ผ่านการคัดเลือกแล้วก็ ภาคขอเนี่ยจะต้องมีการสอนนะครับมีการสัมภาษณ์และการสอนรู้สึกว่าจะประมาณยี่สิบห้านาทีหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่ว่าผมก็เพิ่งจะให้คำแนะนำเพื่อนไปเพราะว่าเพื่อนของผมนั้นไม่ได้สอนมาหลายปีนะก็คือพยายามสอบอยู่ทุกๆปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จครับแต่ว่าสิ่งที่เขากังวลก็คือการสอบสอนนี่แหละนะครับหลายคนนะครับที่ สอบติดในรอบนี้แล้วก็ไม่ได้สอนมานานนะครับหรือว่าเพิ่งจบใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งจบใหม่ๆแต่ก็มันก็เว้นมานะครับเพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยมันอาจจะไม่ลื่นไหลหรือว่าไม่รู้จะสอนยังไง อย่างพละศึกษานะครับ ถ้าเราจะสอนพละศึกษาคณะกรรมการมาเล่นกับเรานะมาร่วมฝึกกับเราได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าฝึกไม่ได้เราก็จะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์นะวันนี้จะสาธิตวิชาพละนะครับโดยใช้กีฬาวอลเลย์บอล นะให้เพื่อนๆได้ลองดูแล้วก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ วันนี้ถ่ายด้านนอกเสียงอาจจะเบาไปหน่อยพยายามเดี๋ยวจะพยายามพูดดังๆนะครับจะให้เพื่อนๆได้ยินด้วยแล้วก็เสียงรถมันก็ดังนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับอย่างแรกเลยเมื่อเราเอ่อต้องไปสอบภาคคอสิ่งที่เราต้องเตรียมคือแผนแผนเนี่ยเราส่งไปอยู่แล้วนะครับแผน แผนที่สำคัญก็คือเราต้องศึกษาแผนที่เราส่งไปก่อนว่าเราใช้สื่ออะไรบ้างเราสอนชั้นไหนแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสอนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับในแผนที่เราส่งเราก็จะระบุไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแผนคือไกด์ไลน์สำหรับครู นะครับหลังจากที่เป็นออสอบผ่านแล้วได้เป็นครูเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องส่งแน่นอนคือแผนการจัดการเรียนรู้นะครับก็ ศึกษาก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปสอนเราจะได้รู้ขั้นตอนในการสอนนะครับอ่ะ สำหรับวิชาวอลเลย์บอลที่ผมจะมาสาธิตนะครับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับสมมุตินะครับอันนี้สมมุติอย่างแรกที่แน่ๆต้องมีนะครับไม่ว่าสมมุติหรือว่าในการสอนจริงนะครับก็คือนกหวีดนะครับนกหวีดเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยควบคุมนะครับการจัดการชั้นเรียนควบคุมระเบียบนักเรียนหรือการสั่งในการทำกิจกรรมนะครับได้ดีเพราะฉะนั้นครูพละจะต้องมีนี่เลยครับนกหวีดนะครับสองก็คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องสอนนะอย่างวอลเล่ก็เตรียมลูกวอลเล่นะครับสอนบาสก็เตรียมลูกบาสนะครับสอนวิชาไหนๆแล้วก็ลองเตรียมนะครับอาจจะบางกีฬาอาจจะไม่ต้องใช้เช่นกรีฑานะครับอาจจะสอนเรื่องการออกสตาร์ทนะครับลักษณะการวิ่งอย่างเงี้ยนะครับเราก็ไม่ต้องเตรียมมากอาจจะเตรียมพวก marker หรือว่ากรวยนะครับต่างๆ โอเคตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมนะครับ ให้เพื่อนๆลองจำลองนะว่ามีคณะกรรมการนะครับแล้วเราต้องไปสอนสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะฝากก็คือ เราจะไม่อธิบาย ให้กับคณะกรรมการนะครับเราจะต้องสอนโดยสมมุติว่าเรามีนักเรียนอยู่นะครับ สายตานี้สำคัญนะครับสายตาจะต้องมองว่าเราเห็นนักเรียนนะครับแล้วก็พูดอย่างทั่วถึงนะครับอธิบายด้วยเสียงที่ดังชัดเจนและก็ไม่ตะกุตะกักนะครับสอนให้มันพยายามลื่นไหลนะครับให้มัน smooth อ่ะถ้าสมมุตินะสมมุติว่าวันนี้ครูสายฟ้า มาสอบสอนนะครับก็จะลองสาธิตให้ดู นักเรียนทั้งหมด จัดแถว จัดแถวตอนเลยครับแถวตอนให้เท่าๆกันครับประมาณสี่แถวอ่ะจัดแถวตอนสี่แถว โอเคจากนั้นกางแขนสองช่วงแขน นะครับเดี๋ยวเราจะฝึกทักษะกันเพราะฉะนั้นเราต้องเว้นห่างๆหน่อยเดี๋ยวมันจะไปกระทบเอาเพื่อน โอเคพร้อมแล้วหัวหน้าบอกทำความเคารพครับ หลังจากนี้นะก็อาจจะใช้การอธิบายคณะกรรมการนะว่าให้หัวหน้าห้องนะครับบอกทำความเคารพ นะครับแล้วคุณครูก็กล่าวสวัสดีนักเรียน อ่ะทั้งหมดนั่ง โอเคนั่งให้เรียบร้อย อ่ะ วันนี้วันนี้ทักษะที่เราจะมาเรียนกันวันนี้คือทักษะการ under ลูกวอลเลย์บอลนะครับ under under คือท่านี้ เอ๊ะเคยเห็นกันหรือเปล่าทักษะการ under ball อุ้ยไหนใครเคยเล่นแล้วบ้าง ใครเคยทำมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า อ่าบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับ <laughs> ให้บางคนก็เคยทำบางคนก็ไม่เคยทำนะครับอ่ะ ทักษะการเล่นลูกสองมือล่างหรือว่าการ under นะเป็นทักษะที่สำคัญเลยนะครับเป็นทักษะพื้นฐานเลยที่ นักวอลเลย์บอลนะครับควรจะทำได้นะครับเพราะว่าถ้าเรา ทำท่า under ball ไม่ได้เนี่ยการเล่นก็ มันก็ไม่ได้อะนะครับ <laughs> มันไม่ได้นักเรียนจะตีแขนเดียวนะจะตบกันอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยครูขอเปรียบเทียบก่อนนะครับกับกีฬาบาสเกตบอลซึ่งสองกีฬาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับบาสเกตบอลกับวอลเลย์บอลเนี่ย อย่างวอลเลย์บอลนะครับ ทักษะยาก ไหนใครว่าทักษะยากยกมือ ยกมือเลยยากไหมยากนะครับมันจะมีทักษะอะไรบ้างวอลเลย์บอลมีทักษะการ under อ่าทักษะอะไรอีกทักษะการเสิร์ฟถูกต้องนะจะเสิร์ฟมือบนมือล่างทักษะการเซตนะครับทักษะการเซตและอีกอันหนึ่งทักษะการ ตบนะครับทักษะการตบนี่คือยากมากนะครับยากมากส่วนมากก็จะยืนตีนะครับในระดับนักเรียนนะครับอ้อมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกันนะครับการสกัดกั้นหรือการขึ้นบล็อกนะครับทักษะเหล่านี้ยาก แต่การเล่น ง่าย การเล่นเล่นกี่จังหวะ กีฬาวอลเลย์บอลเล่นกี่จังหวะ ใครรู้ใครรู้นะครับเล่นสามจังหวะคนแรก ฝั่งตรงข้ามเสิร์ฟมาคนแรกทำอะไรครับ under นะครับคนที่สอง เซตนะครับจังหวะที่สามก็ ตบไปนะครับตบไปสามจังหวะนะครับมีโอกาสได้แต้มแล้วบางทีบางครั้งอาฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟปุ้ง ลูกออกเราได้แล้วเราได้แล้วหนึ่งแต้มนะครับฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟปุ้งติดเน็ตปุ๊บเราได้ไปแล้วนะครับอีกหนึ่งแต้มเพราะฉะนั้นการได้แต้มเนี่ยมันง่ายกว่านะครับแต่ทักษะกว่าจะเล่นได้เนี่ยมันยากแต่บาสเกตบอลบาสเกตบอลทักษะเป็นไง ง่ายนะครับเนี่ยเคาะนะครับอ่าเคาะบอลมีอะไรอีกส่งนะครับส่งก็แล้วแต่เราเลยเราจะส่งท่าไหนนะครับแต่การเล่นยากเพราะว่ากว่าที่เรา จากฝั่งเรานะครับจะไปฝั่งตรงข้าม และจะไปถึงห่วงและชูตให้ลงเนี่ยยากบางคนส่งไปส่งไปพอไปถึงเพื่อนคนสุดท้ายยิงปึ้มไม่ลง นะครับเลี้ยงไปเลี้ยงไปจะถึงแล้วเพื่อนปัดปึ้งวิ่งกลับไปเอาบอลอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นของบาสเกตบอลเนี่ยเล่นยากนะมันเป็นกีฬาประเภททีมแล้วก็ทั้งสองทีมอยู่ในสนามเดียวกันโดยที่ไม่มีอะไรกั้น นะเล่นกันโดยที่ไม่มีอะไรกั้นนะครับมันก็อาจจะกระทบกระทั่งนะครับจะได้ยิงอยู่แล้วเพื่อนปัดบอลหายไปเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างของสองกีฬาที่ครูเปรียบเทียบให้ฟังนะครับอ่ะ มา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 เข้าเรื่องวิธีการฝึกทักษะของกีฬาวอลเลย์บอลในทักษะการ under นะครับอย่างแรกเลยที่นักเรียนจะต้องรู้คือ อ่ะ การจัดแขนนะครับการจัดแขนของเราเราใช้ส่วนไหนตีมีใครรู้มีใครรู้ไหนใครที่เคยทำเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเคยทำนะครับส่วนที่เราจะต้องใช้กระทบบอลก็คือปลายแขนส่วนล่างนะครับปลายแขนส่วนล่าง นี่นะครับอ่าเราจะไม่ใช้หัวหมัด นี่เขาเรียกหัวหมัดนะหรือใช้หมัดในการตีนะเพราะว่าทิศทางมันจะผิดเพี้ยนนะไม่คงที่นะครับส่งก็ความแม่นยำไม่มีใช้การตีด้วยปลายแขนส่วนล่าง นี่นะนี่ต่อไป การวางมือก่อนการตีนะครับซึ่งมีหลายรูปแบบ แบบแรกนะครับอ่าลองซ้อนมือนักเรียนซ้อนมือดูอ่าซ้อนมือแขนตึงแขนไม่งอนะครับอ่าอย่างนี้ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ของเงินแล้วนะครับแขนตึงจากนั้น นำปลายนิ้วมาชนกันอย่างนี้นะครับ แขนตึง หักข้อมือลงเล็กน้อยอ่าลักษณะนี้เห็นไหมเห็นของครูไหมอ่าทุกคนลองยืดออกมายืดออกมาไหนลองดูกับเพื่อนสิ อ่าจากนั้นเวลาที่เราตีเราก็ต้องยกไหล่เล็กน้อยอ่านี่แบบแรกแบบที่สองนะครับแบบที่สองคืออ่ากดไลค์ เยี่ยมครับ <laughs> แล้วก็ เอาอีกมือหนึ่งมากำนะครับกำหมัดของเราแล้วก็รวบนิ้วหัวแม่มือชี้ตรงไปข้างหน้านะครับชิดกัน แบบนี้ นะครับ แบบประสานมืออย่างนี้ได้ไหมได้ นะครับแบบประสานมืออย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าใครไม่คล่องนะครับพอบอลมาจริงๆ <laughs> มือ ไปไม่ทันนะครับกว่าจะสอดเข้านะครับต้องฝึกจนคล่องแคล่วจริงๆนี่แบบสามแบบสี่แบบนี้ไม่นิยมใช้แล้วแบบตบเข้ามาเลยนะครับตบเข้ามานะครับ อ่าอีกแบบหนึ่ง หมัดชนหมัดอย่างนี้ก็รวดเร็วนะครับหมัดชนหมัดก็แล้วแต่ความถนัดนะครับนักเรียนลองทำดูแล้วว่าเราถนัดแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นนะแต่สิ่งสำคัญคือต้องตีด้วย ปลายแขนส่วนล่างนะครับข้อมือไม่ยกขึ้นมาอย่างนี้นะเพราะว่าบอลเมื่อกระทบมันอาจจะมากระทบที่หมัดของเราด้วยต้องหักอย่างนี้นะครับให้เป็นพื้นที่เรียบๆโอเคจากนั้นต่อไปคือการยืน การยืนเนี่ยใครจะยืนขาคู่เพื่อ under ก็ได้นะครับไม่ผิดไม่ผิดนะครับแต่ว่าการ ที่จะเหมาะกับการเคลื่อนที่ที่สุดก็คือการยืนแบบเท้านำเท้าตามนะครับทุกคนดูเท้าของครูครับการยืนเท้านำเท้าตามก็คือ เท้าหนึ่งอยู่หน้าเท้าหนึ่งอยู่หลังนะครับอย่างนี้อ่าเราจะเคลื่อนไปข้างหน้าก็ได้เคลื่อนกลับมาข้างหลังหรือสไลด์ไปด้านข้างอย่างนี้ อ่ามันง่ายนะครับเท้านำเท้าตามคืออย่างนี้ นะครับเท้าหนึ่งอยู่หน้าแล้วก็จะต้องย่อขาด้วย การ under ที่ดีนะเราจะต้องใช้แรงจาก ขาขึ้นมาเพื่อส่งแรงนะครับมือเราตึงๆเราจะไม่ออกแรงในการตวัดตีนะครับเราล็อกแขนให้ตึงย่อขาแล้วก็ออกแรง ตีออกไปนะครับตามทิศทางที่เราต้องการอ่าอย่างนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองฝึก ลองฝึกนะครับวิธีการปฏิบัติก็คือเดี๋ยวจะให้นักเรียน ออกมาทีละคนนะครับออกมาสองเก้า สองเก้าเลยสองเก้าจากนั้นหันหน้ากลับไปหาเพื่อนนะครับแล้วก็ แต่ละแถวจะต้อง ยืนถือบอลกันคนละลูกนะครับอ่าแล้วก็ฝึก การ under อย่างนี้นะครับหนึ่งครั้งแล้วจับ หนึ่งครั้งแล้วจับนะครับทำคนละสามครั้งแล้วเราก็ส่งให้เพื่อน คนที่เพื่อนส่งบอลให้ก็เดินออกมาแล้วก็ปฏิบัติเหมือนคนแรกนะครับก็คือ under สามครั้งนะหนึ่งจับ หนึ่งจับโอเคไหมครับอ่ะพร้อมแล้วใครงง ยังมีใครงงไหมไม่มีนะ ทั้งหมดลุก โอเค จับแถวเกาะไหล่คนหน้าแตะไหล่คนหน้าครับ เอามือลงอ่ะคนแรกเดินออกมาสองเก้า หลังจากนั้นนะครับก็อธิบายคณะกรรมการว่าครูก็นำลูกวอลเลย์บอลที่จะใช้ในการเรียนการสอนแจกให้นักเรียนนะครับ แต่ละแถวเพื่อใช้ในการฝึกนะครับจากนั้นก็ให้เวลานักเรียนฝึกนะครับแบบแรกประมาณสองนาที ก็ให้นักเรียนฝึกไปนะครับทำแล้วก็ส่งให้เพื่อนแล้วก็วนกันไป เมื่อครบเวลาที่ครูกำหนดก็เอา แล้วก็ให้นักเรียนยืนในแถวนะครับอ่ะจากนั้นลองดูแบบที่สองยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะครับทุกคนยังอยู่ในรูปแบบเดิมแต่ให้นักเรียน under ต่อเนื่อง อ่าแล้วก็จับประมาณสามครั้งหนึ่งสองสามนะครับ แล้วนักเรียนก็ จับถ้าบอลหลุดไปตรงไหน พยายามเก็บมาให้เพื่อนด้วยนะครับหรือว่าคนที่ฝึกก็ไปเก็บมาเองนะครับแล้วก็กลับมาฝึกต่อนะครับอ้าวพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วถือบอล เริ่มอ่านักเรียนก็ฝึกไปในช่วงนี้นะครับในแบบที่สอง ครูก็ให้เวลาตามที่ครูกำหนด หรืออาจจะ เราอธิบายคณะกรรมการว่า อาจจะดูจากจำนวนนักเรียนนะครับว่านักเรียนทำครบแล้วแต่ละกลุ่มครูก็สามารถเป่านกหวีดเพื่อสั่งหยุดได้ โอเคครบแล้วทุกคนใครยังไม่ได้ทำไม่มีนะฝึกครบแล้วโอเค ต่อไปแบบที่สามครับ แบบที่สาม ให้แต่ละกลุ่ม จับกลุ่ม เป็นวงกลมหนึ่งวงปฏิบัติ อ่าให้นักเรียน จับกลุ่มนะครับในแถวเดิมนะครับแถวเดิมแล้วก็จับเป็นวงกลมอ่าจับจับจับแขนตึงนะครับหาพื้นที่ว่างไม่เบียดกันไม่เบียดกัน จากนั้นเอามือลง โอเคทุกคนก็จะมีหนึ่งกลุ่มกับหนึ่งลูกวอลเลย์บอล นะครับหนึ่งลูกวอลเลย์บอลทักษะต่อไปคือให้นักเรียน under under ไปหาใครคนนั้นก็ under กลับมานะครับพยายามให้อยู่ในวงของนักเรียนเองนะครับไม่ส่งไปทางอื่นนะให้อยู่ในวงของนักเรียน พร้อมไหมพร้อมไหม ดูแล้วน่าจะเก็บบอลกันเหนื่อยแน่เลยอ้าวถ้าพร้อมแล้วเตรียมให้อยู่ในวงของตัวเองนะครับ under คนละครั้ง เริ่ม หลังจากนั้นนะครับเราก็อธิบายคณะกรรมการว่า ในขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมในแต่ละแบบฝึกนะครับครูก็ต้องคอยเดินดูแต่ละกลุ่มเพื่อแก้ไขปรับปรุงนักเรียนนะครับคนที่ยังทำทักษะไม่ได้นะครับเราก็เข้าไปอธิบายเสริมให้เขามีความเข้าใจและสามารถปฏิบัติได้ดีขึ้นนะครับ อ่าทั้งหมดหยุด โอเค กลับมาจัดแถวต้น มาครับ ไม่ช้าไม่ช้าห้าสี่สามสองนะครับเราอาจจะใช้อธิบายคณะกรรมการว่าเราอาจจะใช้การนับนะครับเพื่อกระตุ้นนักเรียนให้กลับมาในแถวอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งหมดนิ่ง นั่งลงโอเค หลังจากที่เราผ่านขั้นการ อธินำเข้าสู่บทเรียนนะครับนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการที่เปรียบเทียบนะครับสองชนิดกีฬา แล้วก็ มีการถามความรู้นักเรียนความรู้เดิมนะครับใครเคยเล่นใครไม่เคยเล่น ต่อมาก็จะเป็นการอธิบายและสาธิตก็คืออธิบายการวางมือนะครับสาธิตนะครับว่าทำลักษณะไหนจากนั้นก็ฝึกหัดและปฏิบัติ ฝึกหัดและปฏิบัติก็คือ ให้นักเรียนออกมา under แล้วก็ ส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ออกมานะครับแล้วก็ ขั้นนำไปใช้ก็คือ แบบฝึกแบบฝึกที่เราใช้นะก็คือให้นักเรียน under การเป็นวงกลม นะครับแล้วเราก็ใช้การสังเกตในการประเมินดูว่านักเรียนสามารถทำได้ประมาณไหนนะครับทำได้ดีแค่ไหนจากนั้นเราก็สั่งเรียกรวมนักเรียนเพื่อเข้าสู่ขั้นสรุปนะครับ อ่าทุกคนนั่งเรียบร้อยนะครับ เป็นไงเป็นไง ไหนยังมีใครที่ยังทำไม่ได้ ใครทำได้แล้ว นะครับจากที่ครูดูนะก็มีคนที่ทำได้อยู่หลายคนนะแต่ว่าบางคนก็ยังยังไม่คล่องนะครับยังมีการตีแล้วก็ทิศทางยังไม่แม่นยำทีก็เราก็ค่อยฝึกในคาบถัดไปหรือนักเรียนสามารถมาขอยืมอุปกรณ์นะครับในช่วงพักเที่ยงเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมได้นะครับครูก็จะอนุญาต อ่ะมาเรามาสรุปกันในวันนี้เห็นไหมครับว่าทักษะแค่ทักษะแรกนะครับคือการ under ยังเป็นทักษะที่ยากและก็หลายคนก็ยังทำไม่ได้นะครับเหมือนที่ครูบอกไปฝึกฝนเพิ่มเติมอ่ะการ under สำคัญอย่างไรสำคัญอย่างไร ในช่วงต้นนะครับครูบอกไปแล้วว่ามีทักษะอะไรบ้างของวอลเลย์บอลมี under มีเซตมีตบมี สกัดกั้นนะครับ ถ้าเราเซตไม่ได้อ่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าและถ้าเราตบไม่ได้เราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเล่นได้ไหม เล่นได้ถ้าเราสามารถทำท่า under under ได้ นะครับถ้าเราทำแค่ทักษะการ under หรือการเล่นสองมือล่างได้เราก็สามารถเล่นได้ฝั่งตรงข้ามเสิร์ฟมาคนแรกทำอะไร under นะครับต้องตั้งอยู่แล้วคนแรกต้องรับด้วย under นะครับรับปุ๊บคนที่สองปกติแล้วเขาเซตถ้าเราเซตไม่เป็นเราก็ under คนที่สามต้องตบแล้วนะครับแต่ถ้าตบไม่เป็นเราก็ under นะครับแค่นี้นะครับสามารถเล่นได้แล้วนะครับแค่ทักษะการ under อย่างเดียวเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องฝึกให้คล่องแคล่วนะครับอย่าลืมไปทบทวนว่าขาต้องยืนยังไงส่งแรงจากไหนจากขานะแขนเป็นไงตึงหรืองอ แขนจะต้องตึงนะครับโอเคถูกต้องอ่ะสำหรับวันนี้น่าจะเหนื่อยกันพอสมควร ทั้งหมด ต้อง ยืน ทั้งหมดจัดแถว โอเคเอามือลง อ่ะจัดเครื่องแต่งกายดูเครื่องแต่งกายของตัวเองให้เรียบร้อย อ่า คาบต่อไปเรียนอะไรครับ อ่าคาบนี้ได้เหงื่อแล้วอ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ หลังจากที่ครูปล่อยนักเรียนนะครับอย่าลืมไปล้างมือทุกคนเลยทุกคนเลยนะไปที่อ่างล้างมือแล้วก็ล้างมือให้สะอาดล้างสบู่ด้วยหรือว่าเราจะล้างแอลกอฮอล์ที่จุดที่ครูวางไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราสัมผัสนี่ลูกวอลเลย์บอลแล้วก็โดนพื้นตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับแล้วก็รับมาจากเพื่อนอีกทีนึงต่างคนต่างจับเพราะฉะนั้นเชื้อโรคมันก็อาจจะสะสมอยู่ที่มือเราเพราะฉะนั้นไปล้างมือให้เรียบร้อย นะครับก่อนที่จะไปรับประทานอาหารทุกครั้งนะทุกครั้งโอเคทั้งหมดตรง อย่าลืมวิชาพละศึกษา พอครูปล่อยจะต้องทำอะไร ปรบมือสามครั้งนะก้าวขาหนึ่งสองสามเฮ้ใช่ไหมอ้าวทั้งหมดตรง หัวหน้าสั่งทำความเคารพ นักเรียนก็จะนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพนะแล้วแต่โรงเรียนนะแล้วก็อาจจะขอบคุณก่อนก็ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะแล้วก็หนึ่งสองสามเฮ้โอเคไปครับทุกคน นะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้เวลาตอนนี้อัดมายี่สิบนาทีสี่สิบสามวินะครับก็ พอประมาณ นะครับเราอาจจะต้องอธิบายเพิ่มหรือใช้สื่อเพิ่มในความเป็นจริงนะเราจะต้องสอนให้ได้ประมาณห้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง ในการสอนจริงๆนะเพราะฉะนั้นเราต้องบริหารในเรื่องของเวลาให้ดีอ่ะ ก็จบไปในการสาธิตการสอนนะครับก็อาจจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ วิชาพละศึกษาก็ดีหรือวิชาอื่นๆก็ดีให้เห็นเป็นไกด์ไลน์ว่าการที่เราจะต้องอธิบายเนี่ยเราต้องเตรียมขั้นตอนให้ดีเราต้องพูดเราต้องมองนักเรียนนะครับเราจะไม่อธิบายให้กับกรรมการนะครับว่าอย่างนี้นะครับเราก็จะให้นักเรียน อันเดอร์บอลนะครับแล้วก็ผมก็จะให้นักเรียนทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับเราจะไม่อธิบายกับกรรมการแต่เราจะสาธิตการสอนนะครับว่ามีนักเรียนจริงๆเราจะต้องทำอย่างไรเห็นไหมครับให้มันลื่นไหลอย่างนี้เราอธิบายไปเราจะไม่ตะกุกตะกักนะครับให้ทุกคนลองซ้อมก่อนซ้อมก่อนที่จะไปสอนจริงๆนะครับก็ประมาณนี้ ถ้ามีเรื่องอยากจะเสนอแนะ ก็คือพยายามสอนอิงตามแผนที่เราส่งไป นะครับเราใช้สื่ออะไรเราก็นำสื่อนั้นมาใช้สาธิตการสอนนะครับ กิจกรรมที่ใช้มีอะไรบ้าง ขั้นตอนจะต้องเรียงฝึกฝึกฝึกให้ถูกต้องนะครับขั้นนำเข้าสู่เรียนขั้นอธิบายและสาธิตนะครับหรือถ้าเป็นวิชาอื่นอาจจะขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปนะครับเราก็ต้องจัดให้มัน โอเคแล้วก็เราสามารถเสริมแทรกอย่างอื่นได้นะครับบางอย่างเราอาจจะไม่ได้เขียนเช่นถ้าสอนสุขศึกษาเราอาจจะเอาข่าวมาเล่าให้นักเรียนฟังเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันสอดคล้องกับเนื้อหาก็ได้นะคือในแผนเราไม่ได้เขียนนะแต่เราก็สอดแทรกไปในการสอนจริงก็ได้นะครับพยายามฝึกฝึกบ่อยๆนะครับแล้วเราก็จะคล่อง นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับครูสายฟ้าที่มา แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการสอนกันนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งสอนแล้วจะต้องสนุกนะครับนักเรียนต้องไม่ตึงเครียดจัดกิจกรรมครูจะต้องยิ้มแย้มแล้วก็ในวันสอบจริงนะครับอย่างครูพละก็ต้องแต่งกายด้วยชุดวอร์มให้เรียบร้อยนะครับมีอุปกรณ์ที่สำคัญคือนกหวีดนะครับบอกคณะกรรมการเลยว่านี่แหละคืออุปกรณ์ในการจัด บรรยากาศนะครับจัดระเบียบของนักเรียนในชั้นเรียนนั่นเองครับอ่ะสำหรับวันนี้ครูสายฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมสุดท้ายถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูสายฟ้านะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการสอบภาคคอครับสวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ